สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีกันย์ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ เป็นตำแหน่งเทวีโชค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีกันย์บ้าง ชาวลัคนาราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอย่างที่บอกทุกๆครั้งอย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีกันย์ในการเลือกไพ่10ใบ ขอให้คำทำนายออกมาแม่นยำดังตาเห็นนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ใบที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไพ่ใต้สำรับ2ถ้วยค่ะ ความรักดีมากๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ใบแรก ว้าว ความรักเก่า หรืออาจจะมีอะไรเก่าๆเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ว้าว การเงินดีมากๆ ได้เงินเก่าก็ได้ในบางท่าน ว้าว 10 เหรียญขึ้นมา การเงินดีมากๆค่ะ 10 เหรียญ การได้เงินได้ทอง การอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงิน บางท่านได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า Empress Lover ขึ้นมา ความรักก็เข้ามานะคะ ทั้งความรักทั้งการเงินที่ดีมากๆ ความรักก็จะมีคนเข้ามาตกหลุมรักคุณ อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ เป็นถึง คู่สัมพันธ์ที่ดีมากๆ เป็นคู่แท้ได้เหมือนกันนะคะ พัฒนากันต่อได้ แล้วก็ชาJudgment ค่ะ เด็กถือดาบ 1 ดาบขึ้นมา ชัยชนะและ Victory Emperor ว้าว ไพ่จักรพรรดิกับจักรพรรดินีขึ้นมา มีความเป็นคู่ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ของ The Lover แล้วก็2ถ้วยขึ้นมา มีเกณฑ์ถ้าคนโสดก็จะได้เจอคู่แท้ หรือความรักที่จะพัฒนาต่อถึงขั้นเป็นคู่ศีลบารมีที่เสมอกัน คนคู่ที่ส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินการทองด้วย โดดเด่นมากๆในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่ของความรัก2ใบ เดี๋ยวจะเปิดตอนท้ายนะคะ 1ใบ 2ใบ แล้วก็ไพ่สรุป4ใบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นบทสรุปของดาวพระศุกร์ที่เข้าอยู่ภพเรือนปุตตะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบทสรุปเป็นอย่างไร โอ้หนึ่งใบ 2ใบ 3ใบ แล้วก็ใบที่4 จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ จะเด่นมากๆในเรื่องของการเงินและก็ความรัก ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรม เจอการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น การแข่งขัน การถูกเอารัดเอาเปรียบต่างๆนานา คุณจะถูกปกป้อง คุณจะถูกเหมือน ชีวิตของคุณจะเข้าสู่โหมดของการ balance โหมดของการได้อะไรดีๆ ชีวิตดูไม่วุ่นวาย มีความสบายใจ การได้เริ่มต้นกับ อะไรดีๆที่จะเข้ามา บางท่านก็อาจจะหมายถึงถ้าในเรื่องของการงานอาจจะได้ทำงานเก่าๆ หรืออาจจะได้ เอาชนะกับปัญหา ต่างๆ การได้ถูกอุปถัมภ์ การได้ถูกแก้ไขกับปัญหา เหมือนผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์หรือความ ได้รับการเชิดชู ได้รับการหนุนนำถูกผลักดัน การได้งานที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ การ เหมือนคุณโดดเด่นในสายงานของคุณมากๆ ได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ งานเติบโต ได้รับความมั่นคง การได้ สิ่งดีๆ ตอบแทนจากการที่คุณอาจจะถูก เหมือนกับชีวิตของคุณโดน กดดันหรือมีในเรื่องของข้อตัวบทกฎหมาย หรือมีปัญหาในเรื่องของงาน ตอนนี้คุณดู ชีวิตถูก balance การได้รับโอกาสใหม่ๆ บางท่านอาจจะหมายถึง การได้ โอกาสจาก ผู้ใหญ่ให้ได้ทำงาน ที่นำมาซึ่งความสำเร็จ การได้เงินได้ทองแบบนั้นก็เป็นไปได้ มีเกณฑ์ที่ความรักหรือความสุข จะเข้ามาในช่วงนี้ การ ดำเนินชีวิตที่มีความสบายใจมากขึ้น ได้ทำสิ่งที่คุณรักคุณชอบก็ได้ในสายงานของคุณ บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับในหน้า การขายบ้าน หรือบางท่านอาจจะ ได้ซื้อบ้าน ได้ซื้อ สิ่งที่คุณปรารถนา อาจจะถูก เหมือนกับว่าได้สิ่งที่ถูกใจ อาจจะได้ของขวัญของรางวัล สิ่งของมีมูลค่าจากคนรักคู่ครอง หรือจากคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา เหมือนจะตกลงทำสัญญากันได้ หรือเซ็นสัญญา หรือ มันมีเกณฑ์ได้ อนุมัติ กับสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ในเรื่องของงานก็ได้ หรือในเรื่องของการใช้ชีวิต การกู้ยืม การยื่นกู้อะไรแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรงานของคุณ The Wheel of Fortune เป็นโชคเป็นโอกาส ที่จะเข้ามาในเรื่องของงาน บางท่านก็โอกาสของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางท่านก็โอกาสของการได้ เป็นงานเกี่ยวกับ ในหน้าค้าที่ดิน การ ได้ทำงานล็อตใหญ่ๆได้เงินได้ทองเข้ามาบางท่านอาจจะทำงานหลายๆอย่างมีเงินเข้ามาหลากหลายทางหรือบางท่านช่วงนี้งานเยอะค่ะอาจจะนำงานเก่าๆกลับมาทำใหม่ก็ได้ในบางคนนะคะเอามาปัดฝุ่นทำใหม่ดูมี power มากๆงานของคุณลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็มีกำลังวังชามากๆที่จะได้ทำงานบางท่านก็จบปิดจ็อบปิดดีลได้งานดูประสบความสำเร็จอะไรที่เป็นปัญหาเหมือนคุณจัดการได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดงาน อะไรที่มันเป็นปัญหา มันถูกคลี่คลายบางท่านก็อาจจะหมายถึง การทำงานของคุณที่ทำงานหนักมากๆระวังในเรื่องของสุขภาพอาจจะทำงานเยอะไป แล้วก็ บางท่านก็อาจจะอย่างที่บอกได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่สบายขึ้นหรือ คุณจะ เหมือนกับได้คู่ค้าคู่สัญญาหรือคู่ดีลงานที่ทำให้คุณได้ งานที่สบายหรือมันมีความราบรื่นในเนื้องานงานของคุณปิดจ็อบปิดดีลได้บางท่านก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับ บ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินทรัพย์สิน หรือ บางท่านอาจจะทำงานหลายๆอย่างช่วงนี้อาจจะระวังในเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยแต่งานของคุณจะราบรื่นได้ดีนะคะแล้วก็มีเงินมีทองเข้ามาบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับการ เกษตร เทือกสวนไร่นาก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ได้เงินได้ทองได้เหมือนกันมีความสำเร็จ บางท่านก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายมีเกณฑ์ที่จะ ได้ มีความก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถูกอุปถัมภ์ถูกหยิบยื่นโอกาสการได้หน้าที่การงานใหม่เป็น เจ้านายหนุนหลังหรือได้รับ โอกาส ที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จสูงมากๆค่ะได้รับตำแหน่งใหม่ ได้ เกณฑ์การได้ทำอะไรใหม่ๆจากความสามารถจากความยุติธรรมที่คุณควรจะได้ความ บางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของการประมูลงานการ แข่งขันใดๆก็แล้วแต่ในเรื่องของงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะได้เงินได้ทอง ได้การดีลงานที่ทำให้คุณได้เงินเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของคุณเป็นอย่างไร โอ้8เหรียญขึ้นมาการเงินดีมากๆค่ะ8เหรียญการลงมือทำการได้งานที่ทำให้คุณได้รายได้ก้อนโต มีเงินมีทองมีทรัพย์สินเงินทองช่วงนี้ดูมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ สองเหรียญขึ้นมา คุณจะได้ทำอะไร หลายๆอย่าง พร้อมๆกันก็ได้ การเงินเข้ามาหลากหลายทาง บางท่านก็อาจจะเป็น ในช่วงนี้อาจจะมีรายจ่าย มีรายได้เข้ามาก็อาจจะจ่ายออกไป คือเข้าซ้ายออกขวาอะไรประมาณนั้นก็ได้ แต่ก็จะมีการเงินที่มั่งคั่ง ยังไงคุณก็จะได้รายรับมากกว่ารายจ่ายนะคะ มีเกณฑ์จะได้รับการ บางท่านก็อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของตัวบทกฎหมาย เกี่ยวกับเอกสาร การยื่นกู้ เอาบ้านไป เพื่อ เข้าธนาคารก็มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองด้วย บางท่านก็ได้เสียเงินกับคนรักคู่ครอง เสียเงินกับสิ่งสวยๆงามๆ บางท่านก็มีเกณฑ์การวางแผนการเดินทาง เสียเงินกับการเดินทาง เสียเงินกับการ ศึกษาเล่าเรียนก็ได้อาจจะหมายถึงการ พูดถึงการ ไปต่างประเทศ การไปร่ำเรียน การเสียเงินกับการร่ำเรียน การเดินทางต่างประเทศแบบนั้นก็เป็นไปได้ เหมือนคุณมองหาโอกาสของการขยับขยาย การเติบโตในเรื่องของการเงินเพิ่มเติม อาจจะเอาเงินไปต่อเงิน เอาเงินไปต่อยอด การลงทุน ต่างๆเกิดขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินและเสียเงิน แต่เสียเงินกับการ ขยายต่อยอดในเรื่องของการเงินเพิ่ม หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายที่ทำกิน โยกย้ายบ้าน โยกย้ายงาน ก็มีเกณฑ์เสียเงินกับการเดินทาง เสียเงินกับคู่รักคู่ครอง เสียเงินกับสิ่งที่คุณชอบคุณรัก อยากได้อยากมั่งอยากมีอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แต่การเงินยังไงก็มีเงินเข้ามาเยอะกว่ารายจ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความรักเป็นอย่างไร ความรัก ความรัก คนโสด อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ คุณจะได้เจอกับความรักครั้งเก่า คนเก่าๆจะกลับมาในความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่คุณเคยห่างหายกันไป มีการ เหมือนกับว่า อาจจะมีความไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณหายหายกันไป ช่วงนี้คนคนนั้นจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะหมายถึงการ คุณเหมือนกับต้อง เลือกอะค่ะ เลือกกับสิ่งที่ คุณกำลังโฟกัส หรืออาจจะหมายถึงถ้าคุณเลือกในคนเก่า ปัญหาเก่าๆก็ยังจะมีเข้ามา เหมือนคุณจะต้องเอาชนะกัน หรือมันเป็นความแบบคิด ที่อาจจะ คุณอาจจะมีอะไรที่มันคล้ายๆกันก็ได้ เพราะว่ามันดูแบบเป็นเด็กถือดาบกับเด็กถือไม้เท้า เป็นอะไรที่คล้ายๆกัน เป็นอะไรที่ชอบเอาชนะ ชอบ ต่อสู้ หรือชอบ เหมือน ช่วงแรกๆก็คุยกันรู้เรื่อง อะไรที่มันแบบเสมอกันคุยกันรู้เรื่องแต่ว่าพอนานๆไปก็รู้สึกมีความกดดันจะต้องเอาชนะกันตลอดมันมีความวุ่นวายมันมีปัญหา อาจจะ พอคุณโตมาคุณอาจจะมีวุฒิภาวะที่มากขึ้น เขาอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆส่วนคุณก็ยังรู้สึกว่า สิ่งเก่าๆอาจจะยังมีอยู่ กังวลใจ แต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะพัฒนา ความสัมพันธ์ไปได้ แต่ว่าก็ต้องเลือกดีๆต้องศึกษากันนานๆอาจจะเป็น ความรู้สึกว่ายังรักอยู่ก็ได้สองถ้วยขึ้นมา แล้วก็ Lover มันมีเหมือนความสุขที่คุณรู้สึกได้กับความสัมพันธ์ที่เคยผ่านมา ที่เคยดีลกันก่อนหน้านี้ก็ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกต้องดูดีๆต้องคบนานๆต้องเหมือนอาจจะเป็นทางเลือกที่คุณอาจจะ ต้องเลือกใหม่ อาจจะเป็นทิศทางใหม่ก็ได้ที่จะดีกว่า เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่ขยายและถ้าคนใหม่เลยจะดีไหม คนใหม่น่าจะดีกว่า แต่ว่าคุณก็อาจจะยังรอคอยเนาะ ก็ ลองเลือกไปก่อนลองดูไปก่อนลองคุยไปก่อนก็ได้เพราะว่า ถ้าคุณเลือกเส้นทางใหม่ จะคุยกันได้ง่ายขึ้นแล้วก็ อาจจะคบกันนาน ไม่ได้มองถึง ความสุขแบบ แค่ชั่วคู่ชั่ว ความสัมพันธ์แป๊บๆคือ7เหรียญคือการแบบศึกษากันนานๆการศึกษากันยาวๆแล้วก็ไม่ได้คาดหวังกับความรักแต่ก็จะรักกันไปแบบ มีความสบายใจซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณถ้าเป็นคนใหม่ก็ น่าจะดีกว่าเดิมเนาะเพราะว่าความสัมพันธ์เก่าก็คือแบบเนี่ยมันมองถึง ความรักที่มัน เลเวอร์ค่ะความรักที่มันมีความสุขมากแต่ในระยะยาวเราไม่รู้จะเป็นยังไงต้องศึกษากันไประยะยาวความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจากหน้าไพ่ คุณอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆที่ต้องเคลียร์กันที่ต้องคุยกันอาจจะเป็นปัญหาที่มันมีในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามาหรือมันมีความนิ่งเงียบอาจจะคุณอยากจะ สร้างครอบครัวสร้างอนาคตอยากมีบ้านอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อาจจะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลือกเส้นทางใหม่ก็ได้ คนคนนี้อาจจะไม่ได้ตอบสนองใดๆแต่คุณรู้สึกว่าถ้าชีวิตของคุณจะมีความสุขจะมีความรักคุณอยากจะมีความรักที่มันมั่นคง แล้วก็มีความชัดเจนเพราะคุณชัดเจนกับตัวเองแล้วว่า คุณอยากได้รับการอบอุ้มการอุ้มชูการถูกปกป้อง ถ้าคนนี้ให้ไม่ได้คุณก็ อาจจะมองเส้นทางเส้นใหม่ที่จะนำมาซึ่งความสุข ในเรื่องของความรักการปรารถนาดีให้กันและกัน เพราะคุณ แต่ก็มีเกณฑ์นะที่คนคนนี้จะให้ความชัดเจนกับคุณได้แต่ อาจจะ รอเวลาก็ได้รอเวลารอจังหวะ ไพ่ขึ้นมาค้านมาก อาจจะไม่ใช่ เวลาที่ดี ไม่ใช่เส้นทางที่ดีที่คุณเลือกอาจจะรอเวลาก็ได้ค่ะรอจังหวะรอเวลา ก็อาจจะมี เส้นทางเส้นใหม่ที่เข้ามาให้คุณเลือกก็ได้ เพราะคุณดูแน่วแน่แล้วว่าถ้าไม่มีความสุขจริงๆไม่มีความรักที่ให้กันจริงๆคุณ อยากจะเริ่มต้นใหม่ กับมันเป็นหนึ่งดาบแล้วในใจของคุณคุณแน่วแน่ตั้งใจกับสิ่งที่คุณจะตัดสินใจแล้ว เหมือนคุณรอมานานแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ คุณน่าจะอยู่กันแบบ เรียบๆง่ายๆรักไปเรื่อยๆไม่ได้มองถึง ความหวือหวาอะไรแต่ คุณจะได้สิ่งดีๆความรักครั้งนี้จะนำมาซึ่งความสุขการได้ เป็นหนึ่งเดียวบางท่านอาจจะหมายถึงการแต่งงานการจดทะเบียนสมรสหรือบางท่านถ้ามีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้คุณอาจจะ มีในเรื่องของการเคลียร์กันในเรื่องของตัวบทกฎหมายก็ได้ เหมือนคุณจะเลือกเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตแล้วในบางท่านนะคะที่มีปัญหาเนาะถ้าไม่มีปัญหาอะไรคุณอาจจะ รู้สึกว่านี่คือเส้นทางที่คุณเลือกที่ถูกแล้ว เป็นเส้นทางที่คุณรู้สึกว่ามันมั่นใจมั่นคงแล้วก็มีความรักที่ เติมเต็มให้กันมีความปรารถนาดีการถูกอบอุ้มการถูกอุ้มชูการถูกรัก มันมีความชัดเจนและมีความรักมีความปรารถนาดีให้กันและกันมีเกณฑ์ที่มันจะมีความมั่นคงถึงมันจะอึดอัดบ้างเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรือมีอีโก้อัตตาก็ได้ แต่คนคนนี้ก็มองถึงอนาคตการมีบ้านการมีครอบครัว ที่มันมีความมั่นคง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆในเรื่องของความรักนะคะอะไรที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้ นี่คือสิ่งที่คุณเลือก เลือกที่จะอยู่เลือกที่จะฝ่าฟันกันไป อาจจะไม่ใช่ทางที่ดีแต่คุณรู้สึกว่านี่คือความมั่นคงในชีวิตอาจจะบางเรื่องมีปัญหาแต่คุณอาจจะมองข้ามแต่คุณโฟกัสกับ การใช้ชีวิตหรือปัญหาใหญ่ๆเท่านั้น ปัญหาจุกจิกกวนใจปัญหาเล็กๆคุณอาจจะไม่ได้เอามาคิดมาใส่ใจอะไรเนาะค่ะก็ความรักจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นการเป็นหนึ่งเดียวการมองไปในทิศทางเดียวกันความสำเร็จในเรื่องของการมีครอบครัวที่มั่นคงมีบ้านมีรถมีลูกอะไรประมาณนั้นนะคะความรักดีขึ้นเรื่อยๆค่ะมองไปในทิศทางเดียวกันเนาะถึงจะดูนิ่งดูเงียบไม่หวือหวาอะไรแต่ความรักก็ยังมีสิ่งดีๆตอบแทนให้กันอยู่ ค่ะ มันมีความชัดเจนมีความมั่นคงแล้วก็ให้ความรักที่เสมอภาคกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สรุปว่า ดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีกันย์จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แมงสีหูห้าตาอยู่ในศีลในธรรมโชคจากความขยันเรียกทรัพย์ พระราหูอยู่ในภพเรือนปัตตนิ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริปัตตนิช่วงนี้ระวังในเรื่องของคำพูดคำเจรจาหรือการทะเลาะกัน แล้วก็ มัน มีเกณฑ์ที่ มันจะมีในเรื่องของความขัดแย้ง ในเรื่องของความรักนะคะหรือถ้าในเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะมีข้อผิดพลาดข้อขัดแย้ง ได้บ้างแต่ว่าดาวศุกร์ก็ยังจะเป็นในเรื่องของการได้รับอะไรดีๆอยู่แล้วถึงจะมีอุปสรรคมีปัญหามีการ เลทในเรื่องของ นัดหมาย คาดเคลื่อนหรือแบบเหมือนจะยืดเยื้อหน่อยแต่ว่าก็จะประสบความสำเร็จได้ดี นาฏมุนีสรรพวิชาบรมครูคัมภีร์วิชาปัดเป่ารักษาคุณ สักยันต์มนตาคาถาอักขระแรงครูประจำกายยังไงคุณก็เอาอยู่ เป็นช่วงที่คุณจะมีโชคมีลาภมีโอกาสเข้ามาถึงจะมีอริศัตรูมีอุปสรรคบ้างแต่คุณก็สามารถที่จะแก้ไขอุปสรรคปัญหาไปได้ได้โชคได้โอกาสได้เงินได้ทองบางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับนายหน้ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองบางท่านก็อาจจะ ช่วงนี้ค้าขายการเงินดีขึ้นจากเมื่อก่อนหรือบางท่านอาจจะดีลงานช่วงนี้การพูดกันเจรจาอะไรของคุณมันดูเป็นเหมือนกับ คาถาเนาะ พูดอะไรมีคนรับฟังมีคนเชื่อถือมีเกณฑ์จะได้โชคได้โอกาสได้เงินได้ทองได้ดีลงานเกิดขึ้นบางคนบางท่านก็ เหมือนกับว่า ได้วิชาดี ได้ครูดีหรือมีแรงสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่งานดูแก้ไขปัญหาได้ดีแล้วก็อาจจะได้มีงานเก่าๆเข้ามารื้อฟื้นให้ได้กลับทำใหม่แล้วได้เงินได้ทองแบบนั้นก็เป็นไปได้มีเกณฑ์จะมีหลักมีฐานในเรื่องของบ้านในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง มีเกณฑ์ที่เหมือนดวงเมตตามหานิยมอะค่ะถึงจะมีอริศัตรูมีคนที่ไม่ชอบคุณหรือมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขแต่คุณก็สามารถที่จะ ผ่านเรื่องราวพวกนี้ไปได้ ได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วย ยังไงก็มีความเจริญก้าวหน้ามีความสุขในเรื่องของการเงินการได้เงินได้ทองการได้ทรัพย์สินได้มรดกก็มีเข้ามา10เหรียญขึ้นมาได้บ้านได้ทรัพย์สินเงินทอง มีโอกาสที่คุณจะ เหมือนกับว่า ได้สิ่งที่คุณปรารถนา ได้เงินจากความเสน่หาอะไรแบบนั้นก็ได้ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงมากๆ แล้วก็ได้เงินได้ทองสูงมากๆ การได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ถึงจะมีอุปสรรคแต่ก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ